จะว่าไปแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบสตางค์ได้ก้อนหนึ่งแล้วทำไมถึงตัดสินใจไปบวชล่ะครับ
เรามองว่าอายุเราครบที่จะบวชแล้วครับพออายุครบปั๊บเนี่ยเราก็มองว่า
ครับ
ถ้าบวชเสร็จก็ต้องแต่งงาน
ครับ
นะครับน้าก็บอกว่าถ้าคนแต่งงานเนี่ยความรับผิดชอบจะมากขึ้น
ครับ
นะครับคือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปใช้ตังค์ที่ไหนหรอกแต่เราก็เป็นคนที่อาจจะชอบเที่ยว
ครับ ครับ
คือใกล้ๆโรงงานนั่นแหละ
ครับ
อาศัยแวบไปเที่ยวได้
ครับ
น้าก็บอกว่านั้นก็มีครอบครัวเลยแล้วกัน
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปเที่ยว
ครับ
นั่นแหละครับก็เลยกลายว่าไปบวชก่อนพอบวชเสร็จเราก็จะได้กลับมาอาจจะมีครอบครัวอาจจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งชีวิตตอนนั้นเรายังไม่ได้เจอคู่ชีวิตของเรา
ไม่ได้เจอครับ
ครับเอาเราก็กลับไปบวช
ใช่ครับ
พอไปบวชเสร็จเรียบร้อยบวชอยู่นานแค่ไหนฮะ
บวชอยู่ประมาณ17วัน
17 วันเอาละได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายแล้วพอบวชครบเสร็จ
ใช่ครับ ครับ
เริ่มทำงานอีกแล้ว
ก็กลับมาทำงานอีก
ครับไปทำงานที่ไหนฮะทีนี้
อันนี้เป็นที่ทำงานใหม่นะครับเป็นเกี่ยวกับพวกอะไหล่นี่ไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าละ
ครับ ครับ
เป็นคือเหล็กอะไรส่วนนั้นส่วนใหญ่
ครับ
คืองานหนักพูดง่ายๆครับก็ถือว่าเราทำได้
ครับครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีโบนัส
ครับ
ที่ทำงานเก่าไม่มีโบนัสมี OT
อืม
นะครับต้องการโบนัสเขาบอกโบนัสปีละหมื่นกว่า20,000
ครับ ครับ
เราสนใจเราอยากได้
ครับ
เก็บเงิน3ปีที่30,000
ครับ
โบนัสปีละหมื่น 20,000ไม่น่าสนใจ
ครับอืมครับ
นะครับก็ย้ายเข้ามาที่ทำงานใหม่ครับ
ครับพอเราไปทำงานที่ทำงานใหม่เนี่ยเราก็กะว่าเราจะลงหลักปักฐานที่นี่
ใช่ครับ
นะครับแล้วเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ไหมฮะ
ก็
การไปอยู่ที่ใหม่ รายได้สวัสดิการการใช้ชีวิตหรือเราเริ่มมีเป้าหมายอื่นๆตามมาอีก
ครับ ก็อย่างสวัสดิการก็ตามเป้านะครับโบนัสมีอย่างที่เราคิดทุกอย่าง
ครับ ครับครับ
นะครับแล้วก็ มีเพื่อนๆใหม่ๆ
อ่า
นะครับมีเขาเรียกว่าที่เก่าเนี่ยแน่นอนครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับผู้ชายจะน้อยที่ใหม่ก็จะมีเล่นฟุตบอลเล่นอย่างเงี้ยเราก็ชอบ
ครับครับ
ได้ทำงานที่ใหม่
แล้วได้มีโอกาสมารู้จักกับธุรกิจเครือข่าย Giffarine ได้ยังไง แล้วก็อยากจะทราบว่าตอนนี้ก็มีคู่ครองเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ
เราไม่แน่ใจว่าระหว่างคู่ชีวิตกับธุรกิจเครือข่ายเราเจออะไรก่อนกัน
ครับก็เจอคู่ชีวิตก่อน
อ่าครับ
นะครับก็คือคู่ชีวิตเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกับโรงงานที่เราออกมา โดยที่เราไม่เคยเจอเขาเลย
อ๋อ ครับครับ
นะครับพอเราเปลี่ยนที่ทำงานใหม่
ถึงได้เจอ
ถึงได้เจอครับ
เออแปลกนะ
คุณน้าเป็นคนพามา
ครับครับ
นะครับส่วนใหญ่คุณน้าจะพามาก็เรียกว่าเป็นแม่สื่อแนะนำให้
ครับครับ
ก็ได้เจอนะครับคู่สมรสนะครับก็ตกลงก็โอเคนะครับก็แต่งงานกัน
ครับ ครับ
นะครับแต่เรื่องที่ผมมาพบกับธุรกิจ Giffarine เนี่ยก็คือมาจากภรรยานี่แหละภรรยาเขามีเพื่อน
อ๋อ ภรรยาเนี่ยเขาแต่งงานกับเราแล้วแต่เขาก็ยังทำงานอยู่ที่โรงงานเดิม
ใช่ครับ
ที่เราเคยลาออกมา
ที่เราลาออกมานะครับ
ครับครับทีนี้ภรรยาก็ไปเจอเพื่อน
ก็ไปเจอเพื่อนนะครับคือเพื่อนเขาทำงานด้วยกันนั่นแหละแต่เขาย้ายอีกที่ทำงานจากที่เคยทำเก่าของภรรยา
ครับ ครับ ครับ
ย้ายไปอีกที่แล้วก็โทรบอกว่าวันนี้ จะมีงานเลี้ยงที่บ้าน
ครับ
นะครับโดยเขาไม่บอกว่าจะมีอะไร
ครับ
แค่บอกแค่ว่าให้ไปหาที่บ้านที่ห้องพักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ได้ไปพบเพื่อนคนนั้น
ครับ
นะครับผมก็ไปเจอแคตตาล็อกไปคู่กันนะครับ
ฮะ ครับ
ผมว่าเอ๊ะทำไมแคตตาล็อกของอะไรผมไม่ได้สนใจ
ครับ
นะครับเพียงขอเปิดดูหน่อย
ครับ
ก็เปิดไป โชคดีครับจากที่ทำงานเก่าผมเคยใช้น้ำหอมอยู่ขวดหนึ่งครับ
ครับ
ชื่อว่าไอดิว ผมเปิดไปเจอภาพนี้ปรากฏขึ้นกับหนังสือมาบอกว่านี่ไงน้ำหอมที่ตามหาอยู่
อ่า ครับ
ทำยังไงจะได้ใช้
ครับ
เพื่อนก็บอกว่างั้นเธอก็สมัครสิแค่100 เดียวเอง
ครับ ครับ
ผมก็บอกภรรยาก็สมัครสิจะได้ซื้อน้ำหอมขวดนี้
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องธุรกิจไม่ได้คิดครับ
อืม
นั่นนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมรู้จักกับ Giffarine
ครับแล้วภรรยาก็สมัครเพื่อเอาไว้ซื้อของใช้
ใช่ครับ
แล้วไอเดียของการอยากจะทำธุรกิจอย่างจริงๆจังๆเกิดขึ้นตอนไหนฮะ
ไอเดียจริงๆเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมทำงานที่ใหม่
ครับ
ตอนนั้นก็ OT ไม่มี
ครับ
นะครับก็เริ่มที่จะงดวันเสาร์ที่เคยทำก็ลดลง
ครับ
ไม่มีวันเสาร์ให้ทำละ
ครับว่างแล้วทีนี้
นะครับ ว่างละนะครับแต่ภรรยาเนี่ยเป็นคนเข้ามาทำก่อน
<laughs> ครับ
นะครับวันแรกที่ผมจำได้ผมไปสัมมนาหรือไปประชุมเนี่ย
ครับ
ที่สวนสำโรง
ครับ
ผมมองว่าธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับผมหรอกผมเป็นผู้ชาย
อืม ครับ
ตอนนั้นผมไว้ผมยาวใส่กางเกงทหารไว้ผมยาว
ครับ
นะครับหูมีกี่รูผมเจาะก็เจาะหมดแหละ
โอ้โห
นะครับสมัยนั้นจะเป็นลักษณะแบบนั้น
เป็นคนที่ถ้าเป็นภาษาสมัยนั้นเขาเรียกเฮลมากนะ
เป็นเพื่อชีวิตอะไรครับชอบพี่แอดอะไรประมาณนั้นแหละครับ
เออครับ ครับ ครับ
ภรรยาออกมาทำก่อน
ครับ
นะครับเขาก็ทำของเขาไปผมก็ทำงานประจำของผมไป
ครับ
นะครับ
ที่ภรรยาออกมาทำภรรยายังคงทำงานโรงงานด้วยแต่ใช้เวลาว่างทำ Giffarine หรือว่าลาออกมาทำกิฟฟารีน
ช่วงแรกๆทำคู่กับงานประจำ
ครับทำคู่กัน
จากนั้นก็ลาออกไปเลยครับไปทำเต็มตัวเลย
ครับครับ แล้วคุณประหยัดเริ่มเข้าไปช่วยภรรยาตอนไหน
เป็นสัก6 เดือน
6 เดือนแล้วเอ๊ะระหว่าง6 เดือนนั้นคุณประหยัดทำอะไรเจาะหู
ผมก็เจาะหูนะครับผม
<laughs> เจาะหู ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตเลี้ยงไก่ชนอันนั้นคือชีวิตผมในโรงงานผมเลี้ยงไก่ชนด้วย
แบบ อ่า อ่า แล้วภรรยาก็ลุยกิฟฟารีนไป
ก็ลุยกิฟฟรีนไป
เรียกว่าเราแทบไม่ได้แตะกิฟฟารีนเลยสิ
ไม่ครับผมไม่ได้สนใจเลย
ซื้อของใช้อย่างเดียว
ใช่ครับ
และทำไม6 เดือนถึงตัดสินใจเข้าไปช่วยเห็นอะไรใน
หนึ่งคือรายได้จากงานประจำที่เราทำรายได้กับภรรยาได้รับ
ครับ ครับ
ทำไมมันต่างกัน6 เดือนกับทำมาตั้งหลายปีเอ๊ะทำไมรายได้มาเท่ากับเราละ
ฮะ อืม
นะครับแม้เขาทำงานไม่ได้มากอะไรเลย
ฮะ
นะครับเริ่มมองละ
เรียกว่ารายได้ของภรรยานี่เป็นหลักหมื่นนะสิ
ใช่ใช่ครับเป็นหลักหมื่นเข้าไปละ
ครับ ไม่กี่เดือนเอง
ไม่กี่เดือนเองผมก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไปช่วยเขาล่ะ
ครับ ครับ
นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าขอช่วยส่งของแล้วกัน
อ่า
มีอะไรให้จะให้ซื้อ
ครับ
บอกนะ
ตอนนั้นยังไม่เข้าใจธุรกิจมาก
ไม่เข้าใจครับ
รู้แค่ว่า ผู้ชายอย่างเราคงช่วยเขาส่งของอะ
ได้ครับได้แค่นั้น
แต่ไม่รู้หรอกว่าจะสร้างให้มันยิ่งใหญ่เครือข่ายจะโตวิธีการ present อะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ๋อ
ไม่รู้เรื่องครับ นั่นแหละครับเราจะไม่รู้เรื่องเลย
ครับครับพอเราเริ่มไปช่วยภรรยาเขาบริการเครือข่ายแล้ว step ต่อไป
นะครับ ครับ
เป็นยังไงต่อฮะ
ก็นะครับผมก็เริ่มต้นจากการที่ออเดอร์จากเขา
ครับ
นะครับพอเขาไปส่งแถวรอบโรงงานเนี่ยเราจะมีคนรู้จักเราไปแนะนำ
ครับ ครับ
ตกเย็นปั๊บผมก็จะพยายามที่จะไปให้ทันรถรับส่งจากที่โรงงานเพราะไม่ต้องเสียค่ารถ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไปซื้อสินค้าที่ศูนย์มีนบุรี
ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับทุกเย็นผมจะไปส่งสินค้าให้เขา
ครับ ครับ
ก็จะบอกว่าวันนี้ซอยนี้นะพี่คนนี้นะให้ไปส่งสินค้า
อ่า พอเราเริ่มช่วยแล้วยอดธุรกิจภรรยาดีขึ้นไหมฮะ
ก็เพิ่มขึ้นครับ
อ๋อแน่นอนมีสองคนมาช่วยกันทำ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ เขาเรียกความเข้าใจในแก่นของธุรกิจเครือข่ายของคุณประหยัดเกิดขึ้นตอนไหนอะเพราะว่าถ้าเกิดช่วยเขาส่งของอย่างเดียวเนี่ยผมว่ารายได้ก็จะอยู่เท่านี้
ครับผม ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราจะมีรายได้มากกว่านี้ผมมองว่าเราต้องพัฒนาตัวเองหลายๆด้านแล้วมันเราไปเริ่มเปลี่ยนแปลงไอเดียความคิดของเราตอนไหน
ใช่ใช่ครับ ครับ ผมได้ไปเจอลูกค้า
ครับ
คือทุกครั้งที่ไปส่งของเนี่ยเขาจะต้องถามผมทุกครั้งเลยว่า สินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงผมตอบเขาไม่ได้เลย
อ่า กดดันแล้วทีนี้ครับ
ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราตอบไม่ได้
ครับ
นะครับก็กลับมาอ่านหนังสือครับแคตตาล็อกเขานั่นแหละ
ครับ ครับ
บอกเอาละเราจะเริ่มที่จะศึกษาละ
ครับ
เพราะคำถามที่เขาถามเราตอบไม่ได้เราช่วยภรรยาไม่ได้เลย
อืม ครับ
นะครับสินค้าแค่ตัวเดียวเราก็ยังตอบเขาไม่ได้
ครับ ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นครับว่าผมต้องเริ่มมาพัฒนาละ
ทีนี้นอกเหนือจากเราพัฒนาตัวเองเทคนิคที่เราใช้พัฒนาตัวเองให้เก่งเร็วที่สุดเราทำอะไรบ้าง
ครับ อย่างแรก
นอกจากอ่านแคตตาล็อก
ครับอย่างแรกเลยที่เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ผมถาม upline นะครับคือเรียนรู้ที่เร็วที่สุดเนี่ยผมถือว่าถาม
อืม
upline ดีกว่า
ง่ายดีนะ
ง่ายดีครับ
และ upline เขาก็ชอบด้วย downline ที่สนใจถามเนี่ย
เขาก็ชอบใช่ใช่ มีอะไรปุ๊บผมโทรถามเลยว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไง
ครับ
นะครับอย่างเขาโทรมาถาม Eye Makeup Remover มันคืออะไร
อืม
ผมไม่รู้ผมก็โทรไปถาม upline เลยมันคืออะไร
ครับครับ
ก็ได้คำตอบทันทีเลยเร็วด้วย
ครับ อันดับแรกเลือกที่จะถาม upline
ใช่ครับ
มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะสำหรับเราอยากพัฒนาตัวเอง
อันดับที่2 เนี่ย เรียนรู้ที่ง่ายที่สุดผมก็บอกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นแล้วกัน
อืม
upline ทำอยู่แล้วก็ไปดูซิว่าเขาทำอะไร
ครับ
ทำแบบไหนขอไปดูด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือเรียนรู้ให้เข้าใจ ก็คือเรียนรู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วไปแก้
ครับ ครับ
นะครับเมื่อเราแก้ไขได้เราเข้าใจแล้ว
ครับ
ว่างานมันมี3ด้าน
ครับ
นั่นหมายความว่าเรียนรู้คือถาม
ครับ
นะครับ2นะครับเรียนรู้กับประสบการณ์เขา
ครับ
3ก็แก้ไขด้วยตัวเอง
ครับ
หลังจากนั้นก็เรียนรู้ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปอินทราบ้างอะไรเงี้ย
ครับครับ
นะครับทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
ครับนั้นทีนี้พอเราเริ่มเก่งขึ้นเนี่ยภรรยาของเราก็เก่งตามเราไปด้วยหรือเปล่าฮะหรือเขาก็จะเชี่ยวชาญเรื่องของสินค้าเลยทีนี้
ครับ ภรรยาจะเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติ
อ่า
นะครับแนวความคิด
อืม
นะครับผมเก่งประเภทบู๊คือออกมาลุยแบบภาคสนาม
อ่า ครับ
แบบแนะนำอะไรประมาณนั้นนะครับคือเราจะแบ่งงานกัน
ครับ ครับ
คือเรื่องแนวคิดอะไรให้เขา
ครับ
ภาคสนามให้ผม
อ๋อ
นะครับจะแบ่งงานกันทำ
หลังจากที่เราได้มีโอกาสเขาเรียกว่าเรียนรู้มากขึ้นเข้าใจธุรกิจมากขึ้น
ครับ
หลังจาก6เดือนที่เราเข้ามาช่วยเขาไปแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงภายในเครือข่ายในองค์กรทีมงานของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับก็มีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับจากตอนนั้นเรามีเครือข่ายอยู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับ Gold Star ขยับมาเป็น Mercury
ครับ
มาเป็น Jupiter
ครับ
นะครับเรามีเครือข่ายประมาณ400ท่าน นะครับ
ภายในเวลา
จูปิเตอร์
ที่เราทำตอนเราเป็นจูปิเตอร์นี่เรามีอยู่400 แล้ว
คือตอนนั้นเป็นงานภาคสนามที่ upline นะครับต้องขอขอบคุณคุณพทิพย์กุลภา
ครับ
ที่สอนภาคสนามเกี่ยวกับชวนคนไม่รู้จักคือตอนนั้นเราลุยชวนคนครับ
อ่า ครับ
คือชวนคนสมัยก่อนเนี่ยค่าสมัครก็แค่100 บาท
ครับ
นะครับเราออกไปแนะนำเข้าใจว่าต้องชวนคนเยอะๆเราก็ชวนครับ
ครับ ครับ
นะฮะชวนบางทียอดมันก็ตามมาบ้างไม่ตามมาบ้าง
ครับครับ
นะครับเพราะเราเข้าใจว่าต้องชวนคนก่อนนะ
ครับ
นั่นแหละครับนี่คือความเข้าใจเริ่มต้นของเรา
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเราเป็นจูปิเตอร์เครือข่ายแล้วก็เยอะแล้ว
ครับ
รายได้ เป็นยังไงครับเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้ไหมฮะ
อย่างที่ว่าตอนนั้นครับเรามีคนเข้ามาแต่ว่าการแนะนำสินค้า
อา เรายังไม่เก่งมาก
ยังไม่เก่งมาก
ครับ
นั่นแหละครับเราก็ไปหาคนอีกแล้ว
ครับ
นะครับมีคนเข้ามาต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยถ้าเป็นเริ่มต้นทำใหม่ๆน้ำทับทิม1 ขวดถ้าเราสามารถแนะนำเพื่อนได้
ครับ ครับ
ผมถือว่าสุดยอด
ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้างานโรงงานรายได้เขาจะไม่มาก
อืม
นะครับเขาจะซื้อสินค้าโลออน ยาสีฟันอะไรประมาณนี้เป็นยอดสักกลุ่มนี้ซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ที่เราจะไปเจอคนกลุ่มนี้
ครับ
นะครับแต่หลังจากนั้นผ่านมาเมื่อเราเป็นวีนัสนะครับเติบโตมากขึ้น
ครับ
รายได้ที่มันมากขึ้นมันมาจากกลุ่มสินค้าที่คุณหมอไม่ได้ปรับราคาเลย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าจากรายได้เขาซื้อได้แค่นั้น
ครับ
เมื่อผ่านไป2 ปีเขาก็ซื้อของได้มากขึ้น
ครับ
นั่นแหละครับทำให้มียอดธุรกิจมากขึ้นได้
ครับเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องบอกว่าเป็นอนาคตที่สดใสมากๆนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับกับคุณประหยัดว่าแล้วท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณประหยัดได้ตัดสินใจช่วยภรรยาอย่างเต็มตัวได้ส่งผลดีอะไรกับชีวิตบ้างนะครับในช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนอะบาโลน
ตรงนั้นครับ ใช่ใช่ครับ
Triple X ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ